สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาทำแป้ง Bazlama นะคะ ก็คือเป็นขนมปังแผ่นย่างนะคะ มันจะคล้ายๆแป้งนาน แต่ว่ามันจะมีความหนานุ่มมากกว่านะคะ เป็นขนมปังของตุรกี คือเกดเคยทำไปแล้วเมื่อแบบสองปีน่าจะได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเซลิมเขาอยากกินเกดก็เลยมาทำให้เซลิมกินก็เลยมาแจกสูตรทุกคนใหม่อีกทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปนั้นนะคะ ก็เป็นสูตรเดียวกันนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันนะคะ ทุกคนส่วนผสมเนี่ยก็มีไม่เยอะมีแบบ สามสี่ อย่างเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมที่แบบเป็นตวงเป๊ะๆเนี่ยเกดจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนอันนี้เกดก็จะกะกะเอานะคะ เพราะว่าคนตุรกีจริงๆเนี่ยเขาก็กะกะเอาอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นขนมที่แบบมันไม่ได้เป็นขนมนะคะ มันก็ขนมปังนั่นแหละ <laughs> เออมันเป็นขนมปังที่แบบว่าเขาทำกินกันประจำประจำอยู่แล้ว เขาไม่ต้องมาชั่งมาตวงอะไรนะคะ ทุกคนก็ทำแบบง่ายๆกะกะเอา คนตุรกีส่วนใหญ่ก็ทำเป็นนะคะ เพราะว่าอาหารหลักของเขาก็คือขนมปังเนาะทุกคน เกดก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ ลงไปแล้วก็ใส่ยีสต์นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้ยีสต์เนี่ยมันทำงานนะคะทุกคน ดูว่ายีสต์มันจะทำงานหรือเปล่านะคะ ใส่แป้งลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ยีสต์เนี่ยมันทำงานก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ก็เลยทำอะไร จะเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
บ่เล่นละลูกน้ำล้างยายล้าง
บ่เล่นติย้ายล่าง เขาเล่นน้ำเขาชอบน้ำมากเลย อือเด้อ ย้ายบ่อยเลยนะลูกมันนี่
น้ำล้างน้ำก่อนลูกนะ บ่เล่นบ่เล่น เดี๋ยวเนี่ยตักน้ำเอากระมังมาให้แม่นะ
ยายล้างอ่างนะคะ ให้โคราย โครายเล่นน้ำ วันหนึ่งหลายรอบ โครายครับ จ้าเอ๋จะเล่นน้ำเหรอเราอ่ะ เออ เออ เอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่ม
บ่หัวสิซักละ
เออ ครับ โอ้ เล่นน้ำเหรอ เล่นไหม เล่นไหม จริงจัง สายตาจริงจัง อันนี้ลูกโป่งโคลายตั้งแต่วันเกิดนะคะทุกคน สองอาทิตย์แล้วยังไม่แฟบเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้ยีสต์ของเราก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งในส่วนอื่นแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ
สอง
เดี๋ยวแม่ไปทำนะ ทำด้วยกันนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปั่นป่วนสิลูก ก็จะเติมแป้งนะคะทุกคน ลงไปนะคะ มัมมัมเดี๋ยวมัมมัมนะ ลูกมัมมัมไหม มัมมัมไหม อืม อืมเออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 แม่ทำให้นะ นั่งรอก่อนนะ ค่ะแล้วก็ใส่เกลือนะคะทุกคน แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันเนี่ยเกดใช้น้ำมันองุ่นนะคะ แล้วก็เราจะค่อยๆนวดแป้งนะคะ อืม บนอะไร ตอนนี้คนไลน์พูดมากแล้วนะคะทุกคน <laughs> สงสัยไปหมดทุกอย่างแต่เขายังพูดไม่ได้เขาก็จะฮะอืออะอะเอ๊ะ <laughs> ไหนคุยกับตาดูเอ๊ะอะ
เออนี่อยากได้อันนี้นี่ อยากได้อันนี้ มามา มามามา มามา
แป้งมันก็จะติดมือเรานะคะทุกคน ติดเลยแหละแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเรานวดเนี่ยนวดไม่ต้องนานมากนะคะ ให้แค่แบบส่วนผสมมันคลุกเคล้าเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ให้แบบน้ำตาลละลาย เกลือละลายนะคะ แป้งมันละลายรวมเป็นทุกอย่างรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็คือได้แล้วนะคะ แต่เราก็จะพักไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เมืองไทยมันร้อนเนาะ ชั่วโมงหนึ่งแป้งก็ขึ้นสองเท่าแล้วนะคะ ก็ใช้ฝาหม้อใหญ่นะคะปิด
ก่อนจุ๊บก่อนเดี๋ยวตาอุ้ม
หรือว่าเอาอะไรปิดก็ได้ที่แบบไม่ให้อากาศมันเข้านะคะ ไม่ให้หน้ามันโดนอากาศเดี๋ยวหน้าแป้งมันจะแห้งนะคะ ก็ปิดไว้จนกว่าแป้งเราจะขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาหลังบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอามาย่างกับเตาถ่านนะคะ มันจะหอมกว่า เพราะว่าคนตุรกีจริงๆเนี่ยเขาก็จะเอาไปย่างกับเตาถ่านนะคะ ถ้าเกิดเราทำบนบ้านตรงนู้นมันจะเป็นเตาแก๊สเกตก็เลยจะเอามาทำเตาถ่านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งก่อน ตอนแรกก็ใช้แป้ง แป้งที่เหลือจากทำขนมปังเนี่ยค่ะ จากเหลือจากการนวดเขาเรียกว่าแป้งนวลนะคะ ก็เอามาโรยถาดทามือนะคะ ไม่ให้มันติดมือเรานะคะ นี่โอ้แป้งเกตแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปแป้งนะคะ ทุกคนให้มันเป็นกลมๆนะคะ เป็นแผ่นกลมๆ โอ้เกดไม่ถนัด <laughs> ไอ้ที่รีดมันแบบกลิ้งๆนะคะ นี่แบบนี้นะคะทุกคนระหว่างที่เกดกำลังขึ้นรูปแป้งนะคะ เดี๋ยวสลิมก็จะก่อไฟนะคะทุกคนแล้วเราก็จะย่างในกระทะนะคะ ใครที่เคยดูคลิปเก่านะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าต้นทุเรียนตรงนี้มันหายไปไหนนะคะ มันหายแล้วทุกคนมันตายแล้วนะคะ มันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็คือช่วงแบบเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพายุลงฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยแล้วฝนมันตกหนักมากตกทุกวันนะคะ ตกแบบเป็นอาทิตย์ไม่หยุดเลยตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตรงหลังบ้านตรงนี้มันจะเป็นแอ่งนิดนึงนะคะ แล้วน้ำมันก็จะขัง แล้วมันทำให้รากของทุเรียนมันเน่านะคะพอรากเน่าต้นมันก็เลยตายมันก็ยืนต้นตายนะคะ เสียดายมากเพราะมันอยู่กับเรามาแบบหลายปีแล้วนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้ต้นมะพร้าวตรงข้างๆต้นทุเรียนเราก็ต้องโค่นเพราะว่ามันแบบลมพายุลงแล้วกลัวมันจะล้มใส่บ้านเราเราก็ต้องโค่นนะคะ ก็คือตอนนี้หลังพายุเนี่ย ทั้งทุเรียนทั้งมะพร้าวก็คือไปอย่างละหนึ่งต้นนะคะ <laughs> แล้วทุเรียนในสวนก็คือร่วงเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่สวนเราก็คือชาวสวนอะเนาะแล้วคือทุเรียนเนี่ยที่ทางใต้นะคะเขาจะปลูกบนเขาใช่ไหมเพิ่งเขาเนี่ยมันก็จะมีลม ที่ค่อนข้างแรงนะคะ ลมแรงแล้วพอเจอลมพัดเนี่ยทุเรียนที่กำลังใกล้จะได้เก็บเกี่ยวใกล้จะได้ผลผลิตเนี่ยก็คือร่วงฉีกบางคนก็คือแบบต้นล้มต้นพังระเนระนาดนะคะ เสียหายกันเยอะมากเหมือนกัน แต่ของเราเนี่ยก็ ทุเรียนร่วงจริงก็ประมาณแบบ หกสิบ ลูก เจ็ดสิบ ลูกอะไรเงี้ยก็หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> ที่เสียไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็น ธรรมชาติแล้วเนาะเป็น เรื่องธรรมชาติฝนฟ้าอากาศเราก็คาดคะเนอะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาปูนมาเทนะคะทำเป็นลานจอดรถละนะคะ ไม่มีทุเรียนแล้วนะคะ นี่ตั้งเตาแบบนี้นะคะ เตานี้เราสั่งมานะเนี่ย เดี๋ยวมาดูเกดยังไม่เคยย่างกับเตาอันนี้เลยว่าเตามันจะยังไงบ้างนะคะ แต่รู้สึกว่าเตามันจะร้อนเร็วอยู่เด้อ <laughs> กินไหม มามเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวลูกได้มามมามมามนะ โอ้ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้นะ โอเคไหม อีชุดเขียวเนี่ยทำไมมัน สดใสจังเลยคะ คลายเพิ่งตื่นนะคะ นอนกลางวันแล้วก็ตื่น เดี๋ยวได้ไปอาบน้ำนะครับ อันนี้ก็คืออันที่เราย่างเตาถ่านข้างล่างนะคะทุกคน แล้วเราก็ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้ว เพราะว่า ข้างล่างมันร้อนมากนะคะ แดดมันส่องเข้ามาแล้วก็กล้องเกตมันก็แบบมันร้อน มันถ่ายไม่ได้นะคะ มันดับดับดับถ่ายได้แบบสองนาทีมันก็ดับสองนาทีมันก็ดับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราทำข้างล่างเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ทุกคน เราก็เลยย้ายขึ้นมาทำเตาแก๊สข้างบนนะคะ ซึ่งเตาแก๊สก็ใช้กระทะเทฟลอนกระทะอะไรก็ได้นะคะ ที่มันก้นแบนๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนสุด แล้วก็เอาแป้งมาย่างแบบนี้เลยค่ะ เกดก็แบ่งแป้งแบบแผ่นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะทุกคน แรกๆก็แบบเออเล็กขนาดพอดีน่ารักน่ารักนะคะ หลังๆแป้งไม่หมดสักทีก็อันใหญ่ๆไปเลยนะคะ เพราะว่าคนไลน์ก็กวนนะคะ ก็เลยต้องรีบๆทำจอมป่วน อู้ อะบูบูบู เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมานะคะ แล้วก็ทาเนยนะคะ แนะนำให้เป็นเนยแท้นะคะ มันจะหอมมาก แต่ถ้าเป็นมาการีนเนี่ยมันจะ ไม่หอมนะคะ ทาทั่วๆเลยค่ะ คนตุรกีเขาก็จะกินแบบนี้เขาจะเอาเนยนะคะ คือแผ่นแป้งเนี่ยมันก็จะร้อนๆใช่ไหมคะ เอาเนยมาใส่เนี่ยเนยมันก็จะละลายละลายนะคะ แล้วก็เอาขนมปังมาจิ้มจิ้มกินนะคะ มันก็จะนุ่ม นี่ผู้บ่าวตุรกี <laughs> ซึ่งปกติเนี่ยเขากินเป็นอาหารเช้านะคะ ก็จะมี แยม มีเนยถั่ว มีน้ำผึ้ง มีครีมนม มีครีมชีสอะไรเงี้ยกินคู่กันนะคะ แต่ว่าเราอยู่ไทยเนาะ เราก็เท่าที่มีนะคะ ก็ มีชีสที่เราซื้อมา แล้วก็มีมะกอกดองนะคะ อะไรกินไหม มามอง บัวจึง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 วาย
มัม
อันนี้ไงมัมมัมไหม ไม่ให้มัมมัมนะ อุ้ยเก่งอร่อยไหม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะคะ ผมก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย